เป็นงานวางรางนะครับ แล้วก็ติดตั้ง ประแจนะครับ ทางหลีกเข้าทางสี่นะครับ จากด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับ เห็นประแจตัวรองสุดท้ายนะ ก็จะเหลือแค่ตัวประแจแยกไปทางตันนะครับ หน้าสถานีตัวที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะ นะครับ มองไปทางด้านราชบุรีหัวหินนะครับ หรือมองไปทางใต้หาดใหญ่อะ ก็จะเห็นนะครับ แนว ซ้ายมือสุดที่ยังไม่ได้วางทางครับ จะเป็นทางประธาน ข้างหลังกลางนั้นก็จะเป็นทางประธาน ส่วนทางซ้ายจะเป็นทางตันนะ ก่อนถึงจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ จะเป็นประแจสองคู่ ที่แยกเข้าทางหนึ่งกับทางสี่นะครับ ซึ่งเป็นทางที่มีชานชาลา ส่วนทางประธานจะไม่มีชานชาลานะครับ ตรงจุดนี้นะครับที่เห็นใบเรือตั้งอยู่ก็จะเคยเป็น ทางข้ามเก่าครับ เป็นทางผ่านด้านใต้เก่า ก็รื้อทางผ่านกับรื้อป้อมออกไปเรียบร้อยแล้ว จะไปใช้ ป้อมใหม่ ตรงจุดนั้นแทนครับ สะพานเกือกม้าที่สร้างเตรียมไว้ด้านใต้เนี่ย